สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำน้ำหอมกลิ่นแนว Floral Floral Fruity Floral Oriental นะคะ สำหรับ 3 ขวดนี้นะคะ ไปชมขวดแรกกันเลยค่ะ ขวดนี้จะเป็น Chloe ค่ะ Chloe Eau de Parfum เป็นกลิ่นแนว Floral เปิดตัวในปี 2008 ค่ะ เปิดตัวนานแล้วนะคะ Chloe จะเป็นน้ำหอมกลิ่นดอกไม้ที่บ่งบอกถึงความเป็นสาวได้อย่างสมบูรณ์แบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้รักอิสระ สง่างามและเก๋ไก๋ใช้ชีวิตตามกฎของเธอเองนะคะ น้ำหอมตัวนี้ประกอบด้วยกลิ่นกุหลาบที่ผลิตขึ้นใหม่มีชีวิตชีวาเย้ายวน นอกจากนี้ยังมีดอกโบตันลิ้นจี่ดอกฟรีเซีย ให้กลิ่นหอมของดอกไม้ และก็แป้งนะคะ จากนั้นก็จะเผยให้เห็นลักษณะที่เข้มข้นและเย้ายวนยิ่งขึ้นของดอกกุหลาบนะคะ ซึ่งลักษณะเป็นลักษณะเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งเน้นด้วยแมกโนเลีย แนวไม้สีเหลืองอำพันของไม้ซีด้า ขับเน้นสีน้ำผึ้งให้เด่นชัดขึ้นนะคะ กลิ่นค่อนข้างจะคลาสสิกแล้วก็มีเสน่ห์เหนือกาลเวลาค่ะ ขวดนี้จะเป็น Dior J'adore นะคะ เป็น Eau de Parfum ค่ะ เป็นน้ำหอม Floral Fruity นะคะ เปิดตัวเมื่อปี 1999 นะคะ เปิดตัวนานแล้ว แล้วก็เชื่อว่าสาวๆ หลายท่านเนี่ย น่าจะรู้จักดีนะ เพราะว่าน่าจะเคยใช้แล้ว เป็นช่อดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมเย้ายวน แล้วก็ส่วนประกอบที่พิถีพิถันนะคะ ราวกับดอกไม้ที่ประดิษฐ์ขึ้นนะคะตามขนาด ให้กลิ่นหอมของผลไม้ดอกไม้ที่เย้ายวนด้วยส่วนผสมพิเศษนะคะ ผสมผสานดอกไม้ที่สวยที่สุดจากทั่วโลกนะคะ ก็ top note ก็จะเป็นลูกแพรเมลอน แมกโนเลีย แมนดารินเบอร์กามอตนะคะ middle note ก็จะเป็น jasmine tuberose freesia rose เป็นต้นนะ ก็มีดอกไม้เยอะพอสมควรนะคะ ส่วน base note ก็จะเป็นวานิลา musk cedar นะคะ ค่อนข้างจะติดทนติดผิว นะ เพราะว่าเราก็เคยใช้แล้วนะ ตอนอยู่ที่ประเทศไทย ค่อนข้างจะติดทนนานพอสมควรนะคะ ก็แนะนำค่ะสาวๆท่านไหนที่ยังไม่เคยลองนะ ก็ให้ไปลองดมดูนะคะว่าจะชอบกลิ่นแนวนี้ไหมนะ ขวดนี้จะเป็น Montblanc Signature หรือว่า Montblanc Signature นะคะ เป็นกลิ่นแนว Floral Amber หรือว่า Floral Oriental เปิดตัวในปี 2020 ค่ะ เป็นน้ำหอมสำหรับผู้หญิงที่มีความคิดสร้างสรรค์ ที่ไม่กลัวอุปสรรคและทำในสิ่งที่ต้องการ กลิ่นหอมของดอกไม้สีเหลืองอำพัน ตัดกันระหว่างความแข็งแกร่งและความอ่อนช้อยที่มีในตัวผู้หญิงทุกคนนะคะ ช่วยขับเน้นบุคลิกอันเป็นเอกลักษณ์ของคุณได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ กลิ่นหอมแตกต่างระหว่างวานิลาที่เย้ายวน แล้วก็บริสุทธิ์สะอาดของ white musk นะคะเพื่อได้กลิ่นที่หอมหวานเก๋ไก๋และน่าดึงดูดใจ top note โน้ตแรกก็จะเป็นโน้ตผลไม้ ความสดชื่นของส้มเคลเมนไทน์หรือว่าเคลมองทีนนะคะ heart note ก็จะเป็นแมกโนเลีย กระดังงาที่เย้ายวน base note จะเป็นวานิลา แล้วก็ white musk ที่ไม่อาจต้านทานได้นะคะ กลิ่นค่อนข้างจะติดทน 6-8 ชั่วโมงได้เลยนะคะ ฉีดใส่เสื้อผ้า แล้วก็กลิ่นค่อนข้างออกแนว creamy กลิ่นละมุนนะคะ เป็นกลิ่นดอกไม้ที่หอมละมุนติดผิวนะคะ ก็แนะนำค่ะสำหรับตัวนี้นะคะสำหรับตัวเองแล้วตัวเองชอบเหมือนกันค่ะกลิ่นค่อนข้างสบายสบายนะแนะนำค่ะสำหรับ Montblanc Signature ค่ะ